อันเน่อันเน่ ฟาด <laughs> ตัวปลอมใจเย็นสิวะว่าไงทาโร่ขอกินหน่อยได้ไหม มาเดี๋ยวกด double damage ตีไปต่อยทุบไปเดี๋ยเออแล้วจะไปไหนล่ะอุ้ย ulti อือหือมาดิตีแรกปะตีแรกปะล่ะมาเดี๋ยเอออ่า เดี๋ยวก่อนยังอีกยังอีกไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ ไม่รู้ว่าไผ่เป็นไผ่ช่วยเรียบร้อยฮะ <laughs> แล้วทุบไปเดะไปไหนแล้วหล่อเซลฟี่ไปเซลฟี่ในบ่อไหมน้องเอ้ยนั่นไงโดนแดบแล้วยิงช่วยก่อนก็ได้ว่าเอ้ยมี stun นะณจุดนี้ยิงไปทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันก่อนคุยกันก่อนเฟสฮัลโหลเอาละฮะผมขอคั่นเวลาไว้แป๊บหนึ่งนะฮะกด subscribe ช่องผมมีอะไรให้ดูบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเป็นคลิปเทคนิคดีๆจากประสบการณ์ระดับ normal หนึ่งพันแปดร้อย นะฮะและ ซี เอ็ม หนึ่งพันแปดร้อย เช่นเดียวกันครับผมอันดับที่สองนะครับผมมีคลิปเพลงฮอนนะฮะฮาๆไว้ให้ฟังเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีรายการฮอนไทยระดับโลกที่จะคอยทดลองต่างๆในฮอนให้ดูกันนะครับสำหรับใครที่รักเกมฮอนและก็ชื่นชอบ channel ผมนะฮะอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมผ่านทางมือถือนะครับสามารถกดติดตามได้ตรงนี้เลยนะครับผมกดแบบนี้เลยนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะได้ดูเป็นคนแรกๆเลยนะครับจ้าโอเคไปดูคลิปต่อกันได้ครับผมชวบ
แต่ทำอะไรได้ดีไปดูที่หน้า stream หน้า live stream เฟียส
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับเพชรจี้ตีฮอนอีกเช่นเคยนะฮะกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Shadow Blade นะครับอ่าขอนอนแป๊บหนึ่งนะฮะ
ของรูปเอารูปไปใส่ไปหมายถึงที่เจ้าขยายหน้า แล้วก็
ง่วงง่วง <laughs> โอเคผมจะอัพสามนำก่อนนะฮะจุดๆนี้เพื่อที่จะได้เราจะได้แปลงร่างนะฮะ
มีถามตามร่างที่เฟียสยังไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะเขาเขาก็ได้รู้ก็ถูกแล้วอ่ะ
แล้วก็ตีไกลแบบนี้ครับผมนี
เฟียสแบบ
่
ภาคแข่งวันนี้ด้วยก็ไม่มีใครคอมเมนต์เรื่องเสียงเรื่องอะไรเลยเว้ยโคตรดี
อ่านะ อืม โจะโอเคฮะ อืม อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมัน ไอ ซี ยู แล้วว่ะ เอ ตอนนี้ศัตรูคู่อาฆาตเราคือทารอตนั่นเองนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าทาโร่แต่จริงๆมันเรียกว่าทาโร่นะแต่ผมเรียกว่าติดเรียกว่าทารอตเองนะฮะ มันก็เรียกได้สองอย่างนะครับขอให้เราเข้าใจว่าเป็นฮีโร่อะไรก็พอนะฮะ จึ๊กโอเค โจะอ่า อืม อัพสามเสร็จแล้วผมก็จะอัพหนึ่งนะฮะ แล้วก็อัพสองไว้หนึ่งจะได้เผื่อว่ามีอะไรจะได้พุ่งเข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งตึ้มใส่หน้านะเพื่อ slow ศัตรูนั่นเอง อีมาตีเราทำไม โอ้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 ชิงชิงมีชิง ไอ้นี่มันขาชิงนี่หว่ากินแล้วไม่จ่ายนะฮะ อย่างนี้ต้องแจ้งตำรวจนี่หมดตับปัจจัย skill สามหมดพอดี ง้างแล้วนะฮะเมื่อกี้อือหือ ปัดโธ่เว้ยเฮ้ย จึ๊กโอเค ตอนนี้ได้ขวดน้ำมาส่งแล้วนะครับ ในนาทีที่สองเท่านั้นเอง โอ้โห rune haste ครับ rune haste เก็บมาแล้วฮะเล็งเข้าไปข้างบนนะ แต่เพื่อนเพื่อนอยู่ติดป้อมว่ะ เพื่อนยังฟาร์มอยู่เลยพระเจ้า
รอก่อนรอก่อนนะใจเย็นอย่าเพิ่งเดินลึกเดี๋ยวมันเห็น มามา
อยากคิวแล้วว่าหิวว่าตัวเอง เฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นเหรอ
ไม่รู้ฮะ
หายเกลี้ยงเลยว่ะ
กลับก็ได้วะเซ็งว่ะ เวลาเล่นกลางแล้วแก๊งไม่ได้ผมเซ็งนะ เฮ้ย
อืม
น่าเบื่อน่าเบื่อ
เอาไปเตะมันมาเลยดีกว่าคิวได้
ตีกลางก็ได้วะตีกลางก็ได้วะอ้าวอ้าวแล้วยิงยิงอยู่เดี๋ยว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 
ของเท่ เดี๋ยวเจอหน้าเตะเลยนะ มันบัตรไม่อยู่ อย่าไปลึกมากเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาจังหวะมันแหลมแหลมมาหน่อย
หาเรื่องกับฮีโร่ไม่ได้นะครับหาเรื่องกับคีต่อ
ลากคีฟ
โจะ มาดิ มาดิ
โอ้ยโคตรเจ็บคอ
จะเอาเราจะเอาไหมล่ะ ยังยังยังไม่หยุดยังไม่หยุด หาเรื่องกับฮีโร่ไม่ได้มาหาเรื่องกับคีปโอ้โหแล้วมีกินยาแดงครับท่านผู้ชม
วันนี้ภาคโคตรโชคดีเลยไม่โดนด่า คือปกติจะต้องมีสักหนึ่งถึงสองท่านมาแบบเกณฑ์
ไปแล้วฮะณจุดๆนี้วิ่งไปล่างแล้วครับดันมาอย่างนี้ก็เอาดิครับ
เออเดินมาดิ
เข้าเลยได้ไหมล่ะแล้วหล่ออะไรเนี่ย เออต้องอย่างงั้นสิวะ
โอ้ยมันใบ้นานมากนายเราไม่สามารถสตันมันได้โทษที
โอเค ฮะแล้วจุดๆนี้ตึ๊บตึ้ม ร้อยลาก่อย แดมเปียปล่อยมันไปเถอะสงสารนะฮะ อืม เฮ้ยเราเป็นลิงอุลาตังนะครับคิงคอง อวตารร่างนี้นะครับจะใช้ เวลาเวลาใช้ skill หนึ่งแล้วจะเราจะแปลงร่างเป็นคิงคองนะครับส่วน
มันมันอัพใบมาเยอะมาก
skill สองเนี่ยจะกลายเป็นกิ้งก่า ส่วน skill สามใช้แล้วจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับมีตาเดียว อุ๊ยอุ๊ย double damage ของเรา
ๆสงสัยต้องให้เราสตันก่อนแล้วว่ะ
<laughs> ผมไม่ใช่ตุ๊ดนะไม่ต้องห่วง กวนตีนไปเรื่อยๆนะฮะ จุดๆนี้ ผมขอเก็บ double damage ก่อน แล้วเดี๋ยวจะไปฆ่ากันต่อนะครับผม
วาย
อะไรเนี่ย มีการกรีดกันเกิดขึ้นนะฮะ ว่าไงทาโร่ขอกินหน่อยได้ไหม หนีทำไมล่ะจ๊ะ น้องสาวไปไหนจ๊ะ หนีพี่ไปไหนจ๊ะฮัลโหล จุดนี้เรายิงเล่นอ่ะเอารู้สึกมันจะไม่ยิงเล่นกันเราแล้วฮะ มาเดี๋ยวกด double damage ตีไปทุบไปทั้งทุบทั้งเตะทั้งต่อยทุบไปเด้เออแล้วจะไปไหนล่ะ อุ้ย อันติ อือหือ มาดิ ตีแรกปะล่ะ ตีแรกปะล่ะ มาเดเออ อ่า เดี๋ยวก่อน อันติมึงหมดแล้วกูก็ถอยสิ <laughs> ยังอีก ยังอีก ไม่รู้ว่าไผเป็นไผ
ได้ไหมได้ไหม
ไม่รู้ว่าไผเป็นไผ นี่มี double damage นะเว้ย โอ้โห เดี๋ยว อื้อหือ มึงมา อื้อหือ เขามากันสามคนว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 มึงใจเย็นก่อนได้ไหม
กรรม
มีอะไรก็ค่อยๆพูด ค่อยๆคุคุคุมีอะไรค่อยๆค่อยๆคุย ค่อยๆคุยกัน ผมต้องพยายามเนี่ย
Okay.
เดี๋ยวจะหลุดวอลแหวนไปไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ โอเคฮะ หลุดยัง เฟสยังไม่เวลหกนะครับ <laughs> โอเค แล้วจุดนี้เราถอยกลับบ้านก่อนก็ได้ฮะ เติมเลือด เติมมานานะฮะ เดี๋ยวมาใหม่ แล้วเลนล่างมีประเด็นนะครับ โอ้โห เรียบร้อย เอ้ย กูวาร์ปมาทำไมวะเนี่ย
เอา
อุ้ยโดนใบโดนใบ
ตอนนี้ขอฟาร์มเลน carry แป๊บหนึ่งก็แล้วกันนะฮะ วาร์ป cooldown ครับ บนนี้ไปช่วยไม่ได้
อุ้ยไม่น่าแรกจะได้รอด
ปล่อยตายเลยแล้วกัน
แต่ว่าถือว่าตัดสินใจดีว่ะ
โจ๊ะอืม
มีใครมาปะวะ
สำหรับตานี้นะครับ บอกเลยว่าผมยังไม่รู้ว่า ตัวเองจะเล่นสายอะไรดี <laughs> ไม่รู้เลยอะ แต่ว่าไอเทมชิ้นแรกนี่อยากจะออกเป็น Moonstone ก่อนนะ เพราะว่า ฝ่ายตรงข้ามนี่บัตร บัตรฮันเตอร์นะครับ หรือว่าบัตรบัตรซีใน ดอท เอ นั่นเอง
ทารอดเข้าหลังเพชรทารอดเข้าหลัง
เข้าหลัง เข้าหลังนี่เป็นเกย์หรือเปล่าวะ
ระวังเฟดนะเฟดหายนะ
เพื่อนบอกเข้าหลังแล้วก็ต้องเชื่อเพื่อนฮะ ต้องอยู่ติดป้อมซะหน่อยนึง เดี๋ยวจะตายเอานะครับ นั่นไง ล่างสามว่ะ ไปดีกว่าครับ แล้วจุดๆนี้ไม่อยู่แล้ว <laughs> ย้ายบ้านหนีหนี้แล้วนะครับ เฮ้ย มีคนเก่ามากลางน้ำว่ะ
เฮ้ยเอาปะ เอาไหมคะเอาไหมคะมา
มีคนเก่ามากลางน้ำว่ะ
สักหน่อยสักหน่อย
ลัสวาปมาครับ อืม ยิงไปหนักๆ ยิงไปหนักๆ จะไปไหนล่ะจ๊ะ
อืม
นี่เขาจัดไปสามแล้วเหรอ
บาทบาทบาทมีใบเยอะนะมันอัพใบมาเยอะ
นั่นไง เลล่างลาก่อย รูนจะเกิดแล้วนะฮะณจุดนี้ โอ้รูนบนโอ้รูนแยกล่างไม่เอานะฮะ ถึงจะเป็นรูนแท้แต่ว่าเป็นรูนแยกล่างผมก็ไม่ต้องการนะฮะณจุดนี้ ตีคีปมันกว่า ตีเข้าไป ตีเข้าไป ตีเข้าไป
เก็บไว้ระวัง
เดี๋ยวนะตรงกลางมีประเด็นนะฮะ อู้เยอะว่าโอ้โห
เฮ้ยโดนถล่มนายโดนถล่ม
อือหือโอ้ยเพื่อนเรามาจ้ะเพื่อนเรามาว่ะ ตีไปเด้เออ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเว้ย
ไม่เห็นแมปอ่ะ
เดี๋ยวขอไปเก็บรูนก่อนนะฮะ
กำลังจะบุกไอ้วอร์ดให้แต่เขามาเยอะก่อนอ่ะต้องถอยมาก่อน
เพื่อเติมขวดนั่นเอง จริงๆก็ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะฮะ แต่เพื่อรักษาสถานภาพของ ระเบิดขวดเอาไว้นะครับ
ไปข้างบนได้นะสิบวิว่ะ
ข้างบนได้นะแล้วมึงอยู่ตั้งไกลแล้วมากูบวกให้ก่อนก็ได้อืมไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก คำนวณแล้วนะฮะณจุดๆนี้โอ้ยมีบิงว่ะเพื่อนเรามีบิงตอนไหนวะเนี่ยเอามันดิเอาอย่างนี้ก็มันแล้วครับทุบไป โอ้เดี๋ยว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 แยกล่างก่อนให้มันงงให้มันงง
อืมดีดมาอย่างนี้ดิ
มันบอกกูไม่งงหรอกแยกมาอย่างนี้
ตั้งใจจะคิวเองใช่ป่ะนี่เรามายุ่ง
ถอยมาเพื่อนข้า อันแน่อันแน่ ฟาด <laughs> ตัวปลอมใจเย็นสิวะ
ศัตรูหายไป
แดกซะเพื่อนยากข้าสงสารเองเหลือเกิน
เอาปะเอาปะ เอาปะ อืมดีดมาดีดมา
ใจตัวเอง
มึงเป็นอะไรเนี่ย
เกจ้า ได้แหละชุดหนึ่งอ่ะ
มาเด้เออ บอกได้เลยว่า Shadow Blade คนนี้เก๋านะครับ
นี่เล่นกับมันดิอย่าไปไกลดิอย่าไปไกลดิ
<laughs> นักเลงนะฮะ
ไม่
โจะ ตึก เฮ้ยอ้าวเวละแล้วเกิดอะไรขึ้นวะ
เออ นี่ตอนนี้เออ
เป็นไหนละจ้าบัตรเดี๋ยวผูกูมานี่หายจ้อยเลยนะแหม โอเคครับอย่างที่บอกเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นนูสโตนก่อนนะฮะอันดับแรก เพราะว่าเอามาแก้ทางได้หลายตัวล่ะทั้งแดมเพียนะฮะ บัตรฮันเตอร์ แล้วก็เผื่อเฟดออกโคเด็กด้วยนะฮะ เพราะว่าเวลาเจอบัตรฮันเนี่ยผมไม่ชอบให้มัน
เอ้ย ตัวปลอม
กด skill อะไรใส่ผมได้ทั้งนั้นนะฮะ
เองปลอมวะ
อย่างน้อยต้องมีนูไว้สักอันหนึ่งจบวาร์ปลงมาทันไหมเนี่ยเพื่อนอย่าเพิ่งตายฮัลโหล โดดไปจังหวะนี้ครับหมั่นไส้หมั่นไส้อยู่กลางเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่กลางเหรอ
เล่นกลางก็เหมือนตัวปลอม
ไปไหนล่ะยิงแรงไม่ใช่เหรอมาดิ บวกดิโอ้โหถึงไหมเนี่ย
หรือว่าหรือว่าว่า
โดดไปเพื่อนโดดไปเออนั่นแหละสวย
ตามตาม ยังยัง
กล้วยทอดสามถุงไปเลยน้องเอ๋ย โอเคแวะปั๊มข้างทางนะฮะ เอาป้อมมันเลยได้ไหม ตายสอง
มีรูนปะ
โจะ อืม ตีไปฮะณจุดนี้ตีไป ตีไป ได้แน่นอนนะฮะไม่น่ารอด โอเค ตอนนี้เราได้ป้อมล่างเรียบร้อยแล้วนะครับอันหนึ่ง
เอ้ย
อ้าว
อืม
โดนเฟดเก็บไปแล้วฮะ ไหนเจ้าเฟด
ดักเอาได้บอ
ดักเก็บได้ไหม สงสัยแม่งรู้อ่ะ
ไม่ถึงว่ะ
ไม่ถึงไอ้บักคำ เฮ้ยรูนดีอีกแล้วอ่ะ นี่ต้องได้หนึ่งศพอ่ะเนี่ย
ระวังเฟเนอร์ ระวังบัตรด้วยเด้อ
เดี๋ยวอเดี๋ยวอเดี๋ยวอบนกัน
อ๋อไหนก็ออนนี่แหละได้เออ
มีวาร์ปซ้อนด้วย
เต็มหน้าพอดีเลยเดี๋ยวใจะเย็นนะเหรอเพื่อนจ๋าอยู่ไหน
เราไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน นิกนิก นิกนิก
อ่าอยู่อยู่
มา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  เอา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 มันทุบไป
ไปไหนละมาเอา
ยิงไปครับณจุดนี้ยิงไป ไปไหนละเพื่อน
อืม เก็บหมดไม่ให้รอด
ตีเออนั่นแหละสวย บังอาจมาหวาดนะฮะ
หลอดอะ
โอเคหนูมาส่งแล้วครับผม
บนกันบนบนบน
พอหนูมาส่งทีนี้แล้วเราก็ต้องไม่ต้องกลับบ้านแล้วฮะเพราะว่ามีทั้ง regen เลือดแล้วก็ regen mana ด้วยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวบัตรฮันด้วยนะครับ
ไป
เฮ้ยโอ้โหมีประเด็นว่ะ
ไป
แต่จุดๆนี้เราต้องไปออกับเพื่อนแล้วนะฮะ เฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเราได้อยู่แล้วล่ะ ขอตีคีปอีกหน่อยก็แล้วกันนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนมีเรื่องเนี่ยเราจะรีบออกไปช่วยทันที เรียกว่าซ้อนซ้อนเอาไว้โอเคเราได้ป้อมบนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับป้อมนอก แล้วเพื่อนเราก็ตายไปหนึ่ง ตอนนี้บ้านเมืองค่อนข้างสงบนะฮะเพราะว่าทีมตรงข้ามเนี่ยไม่ค่อยกล้ามาบวกกับเรานะฮะ ตีป้อมก็ไม่มากันด้วย
เดินรอคอยด้วยเดินรอคอยด้วย
สงสัยจะเล่น safe นะฮะ กะจะว่ารอ late อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ออกกลางต่อมา
แต่ทีมนู้นก็ไม่ควรรอ late นะ เพราะว่ามีตัวอย่างเฟดอยู่นะครับ เขาจะคอยมา wind walk ดูเราแล้วก็ตุ๋ยเราได้นะฮะ โจ ตอนนี้เพื่อนบอกออกลางนะครับ หิวกระหายอยาก team fight เหลือเกิน ก็มาดูกันว่ามันจะมากันป้อมหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่มากันป้อมนี่ผมคงเซ็งอ่ะ เออ เมื่อไหร่จะได้แบบ team fight สักทีนะ เฮ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ บางมาว่ะ ดุมๆมองๆ <laughs> ตีตัวปลอมตาย แล้ว อาจะมากันป้อมหรือเปล่า จังหวะนี้ กดกันป้อมแล้วฮะ เฮ้ย แต่ป้อมจะแตกว่ะ ขอตีป้อมก่อน แล้วมาเอานี่แล้วกัน ช่วยเรียบร้อยฮะ <laughs> แล้วทุบไปเดะ ไปไหนแล้วหล่อเซลฟี่ ไปเซลฟี่ในบ่อไหมน้องเอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาตึงอะไรกับกูเนี่ยอะ เดี๋ยวนะ มันลึกไปปะวะ ถอยก่อนนั่นไงโดนแดมแล้วกูยิงช่วยก่อนก็ได้ว่า เอ้ยมีสตันนะณจุดนี้ยิงไปอีกทีนึง เดี๋ยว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 คุยกันก่อน คุยกันก่อนเฟสฮัลโหล สวัสดี <laughs> สำหรับถ้าเราอยู่ใกล้ๆแอนโดเมดานะฮะ เราจะตีแรงขึ้นนะครับผม
ความรัก
จากออร่าของเขานั่นเอง
ความรัก
มึงลองเพลงอะไรวันนี้ ทุบไปฮะ จังหวะนี้ทีมเราจะทุบป้อมแรงมากนะฮะ ทุบไป ทุบไป ใครมาวะ หน้าบัตรทำอะไรจ๊ะ ฮัลโหล
วาย
หล่อเซลฟี่ไม่มาไวจังวะ
กดมา
ซื้อเกิดปะเนี่ย มาโคตรไวเลย ไปนะ ไม่อยู่แล้วครับ ณ จุดๆนี้
พี่หมอแล้วพี่หมอทำไม
กูกดผิด <laughs> กดผิดไม่ได้เลยเหรอ
เก็บไปเก็บไป
คนเราทำผิดทำพลาดกันได้นะครับ แต่ต้องไม่ใช่เรื่องเดิมนะฮะ ถ้าผิดเรื่องเดิมๆบ่อยๆนี่ มัน มันจะเป็นสันดาน <laughs> ไม่ใช่ความผิดพลาดแล้วล่ะครับ
มันเหมือนกับออร่า
บางคนก็เป็นคนเจ้าชู้นะฮะ ชอบทำให้แฟนเสียใจอะไรอย่างนี้ ทำบ่อยๆก็จะกลายเป็นสันดานนะฮะ หยุดไม่ได้ ยามศึกเรารบ ยามสงบเราฟาร์มนะฮะ เข้าป่าก่อนนะจุดๆนี้ เฮ้ย หลอด หลอดเซลฟี่มาจากไหนวะ
ขอโทษ
โอ้โห มากับเฟสครับ มาเป็นทีมงาน นี่ไง มาทำไม มาทำไมไอ้บรรณาเราโดนน้อง นี่อะโดนล็อกเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ เจ็บไปเด้ เจ็บไปเด้ เจ็บกระดองใจไปดิจ้า มาอย่างนี้มึงหยามมากเลยเนี่ย
โทษทีโทษทีไม่เห็นเมื่อกี้ เล่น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 คนดังมือมันสั่น
<laughs>
อะไรวะ
เอออะไรวะ งง คืออะไรวะ
คือเฟดเขามีอะไรเหรอ
จึ๊ก
เฟดแม่งกวนตีนไงหลายรอบแล้ว
จึ๊ก
มามาอ่ะโดนคิวเหรอคิวเหรอ
เออหลายรอบแล้วแม่งแม่งจะเอาแต่แม่งเอาไม่ได้
ไอ้นิกหมั่นไส้เพราะว่าโดนคิวนะฮะ
แสดงว่ามีอารมณ์เดียวกับตั้มเมื่อวาน หงุดหงิดเดไม่ใช้ไม่ได้หงุดหงิดใหญ่เลย
มันจุดๆนี้ขึ้นป้อมก่อนแล้วกันฮะ เพื่อนเพลินนี่เอาไว้คุยทีหลัง
พี่หวอดฟ้านะเดินโยกโยกหน่อย โยกย้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหลอดเซลฟี่มึงลงมาเซลฟี่ตรงนี้
โยกย้าย
แล้วมึงก็กลับไปเซลฟี่ในบ่อ <laughs> เฮ้ย แล้วโดดมาทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเฟดก่อนหมั่นไส้ว่ะ มัน
เอ้ยโดนขี่หลัง
ดึงกูทำไมเนี่ย โอ้โหเอ้ย เวรแล้ว แล้วเหลือกันสองคน
บวกได้นะเลือดมันน้อยเพชร
สองคนสองพี่น้อง
ได้อยู่
จะดีเหรอ
ไอ้กิ้งกา
ถอยเถอะ
บวกไหม
ได้โปรด นี่กูจะอิ่มแล้วด้วยเนี่ย ตานี่ไม่ได้ออกของแท้งมาด้วย
ได้หมดแหละ คิวไปเท่าไหร่นะเดี๋ยวเช็คดิ อ๋อเก้าศูนย์โอเคโอเคเพื่อน
เออเก้าศูนย์ ให้เกียรติสกอร์ด้วย จะอิ่มแล้ว ยังไม่อยากตายนะจุดๆนี้นะฮะ ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ เก่งคณิตศาสตร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมจะสามารถคำนวณได้ว่า จุดๆนี้เราควรจะถอยหรือควรจะเข้านะฮะ ผมคำนวณ damage แล้วผมผม damage ไม่ค่อยมีเอาเขาไม่ค่อยลงหรอกครับ มันสี่เราสองเดี๋ยวก็จะตายแบบโง่ๆไปเปล่าๆ ซึ่งตอนนี้ก็อัดคลิปให้คุณผู้ชมดูอยู่ด้วยนะครับ ก็คือ ไม่อยากจะโชว์โง่อะ <laughs> ว่าง่ายๆนะฮะ ไม่อยากจะตายโง่ๆออกคลิปนะฮะ
อ๋อร่างต่อเหรอ
ถ้าจะตายโง่ๆเนี่ยขอเก็บไว้เล่นฮาๆกับเพื่อนดีกว่า โจะ ถ้าเล่นฮาๆกับเพื่อนเราจะเล่นยังไงก็ได้นะครับ แต่การที่ผมมาเป็นแบบนักแคสเกมเนี่ยต้องแบบว่า เออ วาง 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 วางขลึมนิดนึง ตาไหนที่เราอัดคลิปเราต้องตั้งใจนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเป็นนักแคสเกมนะฮะ
เอาเลยเอาเลย
แนะนำว่าอย่าแสดงความอ่อนแอออกมา เดี๋ยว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  พูดมากไปแล้ว ขอตีก่อน
เฮ้ยทำไมเป็นกูที่ตัวสั่นเลย
เฮ้ยอ้าวอ้าว ไม่มี ไม่มีใครมีดัตครับผม เฮ้ยนี่แต่ว่ามีหวาดฟ้า
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เรียบร้อย มีอีกไหมงามไส้ มานี่ดิ ตบกูยังลูก
เท่าไหร่ละอย่าเพิ่งดันละกันเก็บดีกว่าเพชรเก็บดีกว่า ถอยถอยถอย
จะเก็บเหรอวะ ขี้เกียจเก็บแล้วอะ มันลงมาก็ฆ่าเลยแล้วกันอะ
เพชรถืออายไปเลยกันตายถืออายเลย เดี๋ยวซื้อให้
เอามาจิ เฮ้ยแล้วตรงนั้นมีการบวกกันเกิดขึ้นครับ เดี๋ยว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  พระเอกกำลังมา รอด้วย
เฮ้ย
รอด้วย นั่นไงโดนเนี่ยไม่น่ารอดแล้ว ไอ้ไอ้
มันใบ
อยู่นิ่งๆนะน้องนะ อยู่นิ่งๆ นี่ฮะ ใส่ไก่ โอ๊ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
อย่าเพิ่งตาย
โหแม่งสั่นเป็นสองรอบเลยอะ
เท่าไหร่แล้ววะ เพชร
อ่า อุ้ยแล้วมี พี เค ด้วย support มี พี เค เรียบร้อยฮะ น่าจะจุดนี้
จับชุดจับชุด
ตีไป เฮ้ย แล้วโหวตคอนนะ อย่าเพิ่งคอนดิ
อดไปอดไป
ไม่เอา อย่าเพิ่งคอน ไม่
เอ้ยอะไรวะหัวร้อน
กูเพิ่งออกเสกไก่มา บักขำ เออเออ มันไม่คอน
เออ
อ้าว ไอเวน คอนทำไมวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวบอกกูเกี่ยวอะไรวะ
โอเค ก็จบกันมาแล้วนะครับ สำหรับ Shadowblade เกมนี้นะฮะ สกอร์ที่ คิว สิบสอง ตายศูนย์นะครับ จี พี เอ็ม อยู่ที่ หกหกสอง นะฮะ เสียใจมากๆที่มันรีบคอน เฮ้ย ไม่งั้นท้ายเกมผมตั้งใจว่าจะเล่นเป็นสายอินนะฮะ ตอนแรกๆจะเล่นเป็นแท้งก่อน แล้วตอนหลังเนี่ยเราจะเปลี่ยนสายเป็นสายอิน แล้วก็ยิงแรงๆฮะ แต่ว่ามัน มันคอนน่ะ โอเค ก็ไว้รอคลิปต่อๆไปกันแล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้คลิปใหม่มาเร็วก็ขอสักห้าร้อยไลค์เหมือนเดิมนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฮะ เจอปืนครับ